ละครสั้นเรื่อง ป้าจักแร้เหนียว ตอนเดียวจบนะคะ คุณป้าคนนี้ แกนิสัยไม่ค่อยดี และแกก็ชอบลักขโมยเล็กขโมยน้อย เป็นส่วนใหญ่ เป็นไงงั้นไปดูกันเลย โอ้ยเบื่อจังเลยไม่มีร้านตรงไหนฉันโกงเลยใช่ปะเนี่ย ร้อนก็ร้อน สาเดินมาตั้งไกล เฮ้ย เฮ้ย ร้านตรงนั้นไง นั่นไงร้านตรงนั้น ฉันก็คิดว่าวันนี้จะหาไม่ได้ สักแล้ว แต่ฉันหาได้ เริ่มโกงเลย สวัสดีจ้ะหนู ป้านั่งไงนะ นั้นป้าเอาเป็น 1,000ก็แล้วกัน โอ้ยน่ากินมากเลย อร่อยไหมคะคุณป้า นี่หนูทำเองเลยนะคะเนี่ย โอ้ยอร่อยมากเลยหนู อร่อยมาก ป้าจะมากินทุกวันเลยนะ โอ้ยกินหมดแล้วฮะ เริ่มแผนการฉันเลยดีกว่า อาเงินหนู ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราปังทอนต่อนะคะ จ้าป้ารับอยู่แล้ว ถ้าไม่รับเนี่ย ป้าจะมารอทำไมเนี่ย เอาค่ะป้าเงินทอน เอาหนู เมื่อกี้ป้าให้แบงค์พันไป แล้วป้าก็กินแค่ 800นั้น หนูก็ต้อง ทอนมาสิ อ้าวป้าแต่หนูคิดว่าหนูทอนถูกนะคะ ไม่อะ ยังไงอะ ตำรวจอยู่ใกล้ๆ ถ้าหนูไม่ให้ป้า ป้าจะแจ้งตำรวจนะ ค่ะป้าค่ะป้าหนูจะให้เลยค่ะ ดีนะฉันแอบไปที่จักรแลของฉันเนี่ย ถ้าฉันไม่แอบเลยนะ โหตายแน่ และแบงค์ร้อยเนี่ยก็ผลิตมาใหม่เสียด้วย เหมือนแบงค์พันเลย โหยโคตรดีเลยอะ อย่างเนี้ยฉันก็ต้องหลอกไปตั้งนานแล้วเนี่ย เฮ้ย เพิ่งหลอกวันแรก ต่อไปค่อยหลอกใหม่ดีกว่า เช้าวันต่อมา โอ้ยเมื่อกี้ ตอนนั้นน่ะ วันนั้นเลย มันหลอกง่ายมากเลยอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า ฉันจะไปหลอกมาอีกทีร้านนั้นน่ะ หลอกง่ายง่าย หนูป้ามากินแล้วจ้า ร้านหนูนี่อร่อยมากเลยนะ คุณป้าคะคือตอนนั้นนะคะ แรกตอนนั้นนะคะ คือหนูสงสัยมากๆเลย คือหนูบอกตรงๆเลยนะคะว่า ป้าให้แบงค์ร้อยมานะ ไม่ใช่แบงค์พัน นี่หนู เธอจะบ้าเหรอ ฉันให้แบงค์พัน แบงค์พันก็แบงค์พันค่ะ เงิน ขอบคุณค่ะ เอาค่ะตังทอน และตอนที่น้องคนนั้นเผลอคุณป้าก็ได้เอาเงินซ่อนเอาไว้ และก็บอกว่าทอนไม่ครบ นี่หนูทอนป้าไม่ครบนะ ต้องเอามาให้ป้าอีกนะ แต่หนูทอนครบเลยนะคะคุณป้า นั้นแบบนี้ไปที่โรงพักไหมคะ ไม่ต้องไปก็แค่เอาเงินมาให้ฉันแค่นั้นแหละหนู แต่หนูจะไปที่โรงพักค่ะ ถ้าไม่ไปอ่ะ หนูก็จะแจ้งตำรวจแล้วก็แจ้งความนะคะ พอมาสถานีตำรวจคุณป้าก็สีหน้าแตก ตำรวจคะดูให้แน่ชัดเลยนะคะ กล้องจอในร้านฉันมี ครับเดี๋ยวผมจะดูแน่ชัดเลย และคุณป้าก็ได้ติดคุก ข้อหาขโมยเล็กขโมยน้อย และขอสั้นเรื่องนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดติดตามกันด้วยนะคะ ซึ่งมันคือติดตามค่ะเลยเนาะที่เข้ามาดูคนไหนก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบาย